เขาเดินทางมาพักร้อนที่ประเทศไทย เพื่อหนีความวุ่นวายในชีวิต แต่กลับได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนครั้งแรกของความรัก ทว่าภายใต้รอยยิ้มของเธอ กลับซ่อนความลับที่เปลี่ยนวันหยุดแสนหวาน ให้กลายเป็นเรื่องราวที่เขาไม่มีวันลืม ลมทะเลอุ่นๆพัดผ่านใบหน้าของเขา กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นหอมของดอกลีลาวดีจากรีสอร์ท เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่เต้นแรง เธอยืนอยู่ริมชายหาด แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนบนผิวของเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนทำให้เขาลืมทุกสิ่งรอบตัว พวกเขาเดินเคียงกัน เท้าจมลงในทรายอุ่น เสียงหัวเราะของเธอดังแข่งกับเสียงคลื่น มือของเขาสัมผัสมือเธอ เหมือนกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแล่นผ่าน หัวใจเต้นถี่จนแทบหายใจไม่ทัน ค่ำคืนนั้น ใต้แสงไฟจากโคมกระดาษที่ลอยเหนือผิวน้ำ เธอกระซิบบางอย่างใกล้หูเขา เสียงของเธอนุ่มจนเขาแทบลืมฟังความหมาย แต่แล้ว สายตาของเธอเปลี่ยนไป เหมือนกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่ควรให้เขารู้ เขามองไปรอบๆ แสงไฟจากโคมค่อยๆ จาง เสียงคลื่นกลายเป็นเสียงก้องว่างเปล่า ในมุมมืดของชายหาด ชายแปลกหน้ากำลังยืนมอง ดวงตาไม่กระพริบจับจ้องมาที่เขา เธอปล่อยมือเขาอย่างช้าๆ และถอยหลังไป รอยยิ้มที่เคยอ่อนหวานหายไปจากใบหน้า เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อตามเธอ แต่เธอกลับยกมือขึ้นเหมือนขอให้หยุด สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านทำให้ขนแขนเขาลุกซู่ มีอะไรหรือเปล่า เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่น เธอไม่ตอบเพียงแต่หันไปมองชายแปลกหน้าที่อยู่ในเงามืด ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ แสงจากโคมกระดาษสะท้อนในดวงตาเขา เย็นชาและว่างเปล่าเหมือนน้ำทะเลในคืนไร้ดาว หัวใจของเขาเริ่มเต้นผิดจังหวะ ความรู้สึกอุ่นจากเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความหนาวในอก มือเขากำแน่นจนรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมา คุณต้องกลับชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ ภาษาอังกฤษปนสำเนียงที่เขาไม่คุ้นเคย เหมือนเป็นคำสั่งไม่ใช่คำขอร้อง เขาหันไปมองเธอเพื่อขอคำอธิบาย แต่เธอกลับหลบสายตา ริมฝีปากสั่น ราวกับอยากพูดแต่ก็ไม่กล้า เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังขึ้น ลมแรงขึ้นจนโคมกระดาษบางอันดับวูบ เงามืดคืบคลานปกคลุมชายหาด เขาก้าวเข้าใกล้เธออีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น เธอรู้จักเขาหรือ น้ำเสียงของเขาผสมทั้งความสับสนและเจ็บปวด เธอหันมามองเขา ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ขอโทษ ฉันไม่ควรเจอคุณตั้งแต่แรก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่แทงตรงกลางหัวใจ เขายืนนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ชายแปลกหน้าก้าวมาขวางระหว่างพวกเขา กลิ่นน้ำหอมผู้ชายผสมกลิ่นเกลือทะเลตีขึ้นมา ทำให้เขารู้สึกมึนงงเล็กน้อย มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณที่นี่ น้ำเสียงนั้นแน่นและชัดเจน แต่ไม่ได้อธิบายอะไรเลย เขาไม่เข้าใจ เขามาเที่ยวเพียงไม่กี่วัน พบเธอเพราะบังเอิญและรู้สึกเหมือนโชคชะตานำพา แต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนภาพฝันที่กำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอกัดริมฝีปาก และถอยห่างออกไปทีละก้าว ชายแปลกหน้าพยักหน้าเบาๆให้เธอ เหมือนสัญญาณบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เขาเรียกชื่อเธอเสียงดัง แต่เธอไม่หยุด เธอหันหลังเดินหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเท้าบนทรายที่คลื่นกำลังลบเลือน ชายคนนั้นมองเขาเพียงครู่เดียว ก่อนจะเดินตามเธอไปอย่างเงียบๆ เหลือเพียงเขายืนอยู่คนเดียวบนชายหาดว่างเปล่า เสียงคลื่นยังซัดเข้าฝั่ง แต่ตอนนี้กลับฟังดูเหงาจับใจ ลมทะเลเย็นเหมือนน้ำแข็งแผ่วผ่านใบหน้า เขาหันไปมองโคมกระดาษที่เหลือไม่กี่ดวงลอยอยู่ไกล แสงไฟนั้นสั่นไหวราวกับหัวใจของเขา เปราะบางและพร้อมจะดับลงทุกเมื่อ วันถัดมา เขาพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเธอจากพนักงานรีสอร์ท แต่ไม่มีใครรู้จักชื่อที่เขาบอก เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ที่นี่ เขาเดินกลับไปยังชายหาดในเวลาพระอาทิตย์ตก หวังว่าจะได้เห็นเธออีกครั้ง แต่มีเพียงลมแรงกับทรายเย็นที่ปะทะผิว ระหว่างที่เขากำลังจะกลับ เขาเห็นบางสิ่งถูกฝังอยู่ในทราย เป็นผ้าพันคอสีขาวที่เขาจำได้ดีว่าเธอสวมเมื่อคืนแรกที่เจอกัน เขาหยิบมันขึ้นมา กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลีลาวดียังติดอยู่ แต่มีรอยเปื้อนสีแดงจางๆบนผืนผ้า หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะความหวาดกลัวที่เริ่มแทรกซึมในทุกอณูของร่างกาย เขามองออกไปยังเส้นขอบฟ้า ท้องฟ้าถูกกลืนด้วยสีหม่นของค่ำคืน และลึกลงไปในใจ เขารู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ เขายืนอยู่กับผ้าพันคอในมือ ลมทะเลพัดแรงขึ้นจนผืนผ้าสั่นไหว กลิ่นดอกลีลาวดีนั้นค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นเค็มของน้ำทะเลและความว่างเปล่า คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ภาพรอยยิ้มของเธอกับรอยแดงบนผ้าพันคอวงเวียนในหัว ทุกเสียงคลื่นที่กระทบฝั่งเหมือนเป็นเสียงเตือนบางอย่าง แต่เขาไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร เช้าวันต่อมาเขาเริ่มตามหาเธออย่างจริงจัง เขาเดินไปยังร้านกาแฟริมถนน ถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับหญิงสาวที่มีผิวขาวดวงตาเศร้า และรอยยิ้มอบอุ่น แต่ทุกคนเพียงส่ายหัว เหมือนเธอเป็นเพียงเงาผ่านตาที่ไม่มีใครจดจำ เขาไม่ยอมแพ้ เขาไปยังตลาดเช้าหวังว่าจะเห็นเธอท่ามกลางผู้คน กลิ่นปลาย่างและสมุนไพรไทยลอยคลุ้ง เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังก้องไปทั่ว แต่ไม่มีเธออยู่ในสายตา ตอนบ่ายเขาเดินกลับไปยังชายหาด แดดแรงจนผิวร้อนเผา พื้นทรายร้อนจนแทบแผดเท้า แต่เขายังคงเดินไปยังจุดที่พบผ้าพันคอเมื่อวาน เขามองไปรอบๆ มีเด็กสองคนเล่นว่าวอยู่ไม่ไกล และมีเรือหางยาวจอดนิ่งอยู่กลางน้ำแต่สิ่งที่ดึงสายตาของเขาคือรอยเท้าบางอย่างบนทรายรอยนั้นเล็กและลึกเหมือนฝีเท้าของผู้หญิง และมันมุ่งตรงไปยังแนวโขดหินด้านทิศเหนือหัวใจเขาเต้นแรงเขารีบเดินตามรอยเท้านั้นคลื่นซัดเข้าขาอย่างต่อเนื่องน้ำเย็นเฉียบตัดกับความร้อนจากแสงแดดเมื่อเขามาถึงโขดหินเขาได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนเสียงผิวเนื้อกระทบกับน้ำและเสียงกระซิบเบาๆคล้ายเสียงเธอเขาชะโงกมองผ่านช่องหินและเห็นเธอยืนอยู่จริงๆผมของเธอปลิวตามลม สายตาเหม่อมองออกไปในทะเลแต่ข้างๆเธอชายแปลกหน้าคนนั้นยืนอยู่เช่นกันเขาไม่รู้ว่าควรดีใจหรือหวาดกลัวหัวใจที่คิดว่าจะแตกสลายกลับเต้นแรงอีกครั้งเขาก้าวออกไปแต่ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หันมามองตรงๆสายตาคมกริบและเย็นชาทำให้เขาชะงักคุณตามเรามาทำไมเสียงชายคนนั้นดังชัดแต่ไม่มีความโกรธมีเพียงความเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ผมผมแค่อยากคุยกับเธอเขาตอบเสียงสั่นหญิงสาวหันมามองเขาน้ำตาคลอในดวงตาแต่ริมฝีปากกลับยิ้มเล็กน้อยรอยยิ้มที่เขาจำได้แต่แฝงด้วยความปวดร้าวคุณไม่ควรอยู่ที่นี่เธอพูดน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เด็ดขาดเขาก้าวเข้าใกล้บอกผมเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นผมแค่อยากรู้ความจริงเธอหันไปมองชายคนนั้นเหมือนขออนุญาตชายคนนั้นพยักหน้าเบาๆฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเธอเอ่ยช้าๆทุกสิ่งที่เราเจอกัน เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเขาไม่เข้าใจ ลมแรงพัดจนเสียงคลื่นแทบกลบคำพูดของเธอแต่เขายังจับใจความได้ผมไม่สนว่ามันควรหรือไม่เขาเอื้อมมือไปหาเธอผมแค่รู้ว่าผมรักคุณเธอสั่นหัวน้ำตาไหลอาบแก้มรักของคุณอาจทำให้คุณต้องตายคำพูดนั้นทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งตัวก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อชายคนนั้นก้าวมาขวางอีกครั้งกลับไปซะนี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายเขายืนนิ่งความเงียบกดทับจนแทบหายใจไม่ออกและในเสี้ยววินาทีถัดมาเสียงปืนก็ดังขึ้นจากที่ไกลๆนกทะเลตกใจบินกระพือปีกหญิงสาวสะดุ้งและรีบคว้ามือชายคนนั้นเราไปเถิดเธอกล่าวอย่างร้อนรนเขายืนมองพวกเธอวิ่งหายไปหลังโขดหินทิ้งไว้เพียงเสียงคลื่นกับหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะและรสเค็มของน้ำทะเลที่ซึมเข้ามาในปากพร้อมกับคำถามนับร้อยที่ไม่มีใครตอบเสียงคลื่นซัดโขดหินยังคงดังไม่ขาดเขายืนอยู่ตรงนั้นตัวชามือยังคงกำผ้าพันคอสีขาวที่เปื้อนรอยแดงหัวใจเต้นช้าลงแต่กลับหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อทุกสัญชาตญาณบอกให้กลับรีสอร์ทแต่ความรู้สึกบางอย่างในอกบอกให้ตามไป เพราะถ้าหยุดตอนนี้เขาจะไม่มีวันรู้ความจริง เขาตัดสินใจเดินอ้อมไปตามแนวโขดหิน เท้าเปียกชุ่มจากน้ำทะเลที่ซัดมา เสียงลมพัดแรงจนต้องยกมือบังหน้า ระหว่างนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้ากับเสียงน้ำกระเซ็นอยู่ข้างหน้า เมื่อเลี้ยวผ่านหินก้อนใหญ่ เขาเห็นเธอกับชายคนนั้นอยู่ใกล้เรือหางยาว พวกเขากำลังพูดอะไรบางอย่างอย่างเร่งรีบ ชายคนนั้นหันซ้ายขวาเหมือนระวังอะไรอยู่ เขาย่อตัวลงหลบหลังโขดหิน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะในหู คำพูดบางคำลอดมากับลม แม้จะฟังไม่ชัดแต่เขาจับได้ว่ามีคำว่าคืนนี้และพวกเขามาแล้ว เธอหันหน้าไปทางทะเล น้ำตาไหลอีกครั้งแต่เธอก็ยังยืนอยู่ใกล้ชายคนนั้น ไม่แม้แต่จะหันมามองเขา เขาอยากจะตะโกนเรียก อยากวิ่งไปหาเธอแล้วดึงออกมาจากตรงนั้น แต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกยึดติดกับพื้นทราย ไม่นานนักชายคนนั้นก็ช่วยเธอขึ้นเรือ เขามองเห็นแวบหนึ่ง รอยช้ำจางๆบนข้อมือเธอ เหมือนร่องรอยจากการถูกจับไว้แน่น เรือเริ่มเคลื่อนออกจากฝั่ง เขาวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่คิดอะไร เท้าจมลงในทรายลึกแต่เขายังคงพยายาม เสียงคลื่นดังกลบเสียงตะโกนของเขา อย่าไป เธอหันมามอง เพียงเสี้ยววินาทีนั้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยบางสิ่ง ความรักความเสียใจและความกลัว แต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เขาหยุดกึก เสียงกระสุนพุ่งเฉียดผ่านทำให้ทรายกระจายขึ้นข้างตัว ชายคนนั้นหันหลังกลับมา ตะโกนอะไรบางอย่างใส่เธอแล้วเร่งเครื่องเรือให้เร็วขึ้น น้ำกระเซ็นเป็นทางยาวทิ้งเขาไว้บนฝั่งเพียงลำพัง เขานั่งลงบนทรายหอบหายใจแรง ฝ่ามือกำผ้าพันคอจนเนื้อผ้าบิดงอ ความร้อนจากแดดไม่อาจไล่ความหนาวเย็นในใจออกไปได้ ตลอดทั้งเย็นเขาไม่ละสายตาจากเส้นขอบฟ้า แต่เรือนั้นหายไปนานแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและคำถามที่เริ่มกัดกินหัวใจ คืนนั้นเขากลับมาที่รีสอร์ทด้วยสภาพหมดแรง เสียงเพลงจากบาร์ข้างๆดังลอดเข้ามา ผู้คนหัวเราะดื่มกินราวกับโลกนี้ไม่มีความลับ แต่ในหัวเขากลับเต็มไปด้วยภาพของเธอ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา เลื่อนดูรูปถ่ายที่ถ่ายเธอบนชายหาดวันแรก รอยยิ้มในรูปสดใสจนแทบไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกับวันนี้ แต่แล้วเขาก็สังเกตบางอย่าง ที่มุมรูป มีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ไกลๆ ใส่หมวกและแว่นกันแดด รูปร่างสูงใหญ่และใช่มันคือชายคนนั้น เขาเริ่มสงสัยว่า ตั้งแต่วันที่เขาพบเธอครั้งแรก ชายคนนั้นอาจอยู่ใกล้ๆมาตลอด วันต่อมาเขาเดินทางไปหมู่บ้านชาวประมงใกล้ๆ หวังว่าจะได้เบาะแสเรื่องเรือที่เห็นเมื่อคืน ชายชราที่นั่งซ่อมอวนเงยหน้ามองเขา เมื่อเขาเล่าเหตุการณ์ชายชรากลับนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ ว่า ถ้าเป็นเรือลำนั้นอย่าเข้าไปยุ่ง เขาถามว่าทำไม ชายชรากลับหัวเราะเบาๆแบบไม่มีความขำ แล้วพูดเพียงว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่คนแถวนี้ไม่อยากพูดถึง ความเงียบหลังคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เขารู้ว่าไม่มีประโยชน์จะถามต่อ จึงเดินกลับแต่หัวใจกลับยิ่งเต็มไปด้วยความอยากรู้ คืนนั้นเขาตัดสินใจกลับไปที่ชายหาด ดวงจันทร์ครึ่งดวงส่องแสงจางๆ คลื่นซัดเบาๆต่างจากคืนก่อน และในเงามืดไกลๆเขาเห็นแสงไฟเล็กๆบนผิวน้ำ เขาเพ่งสายตา แสงนั้นขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย จนเขามองเห็นเงาเรือหางยาว และคนสองคนบนเรือ หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขารู้ว่าเป็นเธอ แม้ระยะจะไกลแต่เขาจำรูปร่างนั้นได้ทันที เรือแล่นมาจอดตรงโขดหินด้านเหนือ เขารีบวิ่งไป เท้ากระแทกหินบาดจนรู้สึกแสบ แต่เขาไม่สนใจ เมื่อมาถึง เขาเห็นเธอยืนอยู่คนเดียว ชายคนนั้นไม่อยู่ตรงนั้น หรืออาจลงไปอีกฝั่งของโขดหิน คุณเขาเรียกเสียงเบา เธอหันมามองดวงตาเบิกกว้างเหมือนตกใจ จากนั้นเธอก้าวมาหาเขาอย่างรวดเร็ว คุณต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอพูดเร่งร้อนกว่าทุกครั้ง เสียงเธอสั่นจนเขาเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่เพราะอารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่เพราะความกลัวที่แท้จริง เขาจับมือเธอ บอกผมทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงทำเหมือนผมเป็นอันตรายต่อคุณ น้ำตาเธอร่วงลงมาทันที เธอกัดริมฝีปากก่อนพูดสิ่งที่ทำให้เขานิ่งไป เพราะคุณจะตายถ้าคุณยังอยู่ใกล้ฉัน เสียงของเธอแทบจะกลืนหายไปกับเสียงคลื่น แต่หัวใจเขาได้ยินชัดเจนจนเหมือนถูกบีบแน่น สายตาเธอสั่นไหว เต็มไปด้วยความลังเลที่จะพูดต่อ เขาไม่ยอมปล่อยมือ ผมอยากรู้ทุกอย่างไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน เธอส่ายหัว น้ำตาไหลลงแก้มแต่เธอพยายามเช็ดมันอย่างรวดเร็ว เหมือนกลัวว่าความอ่อนแอ จะทำให้เธอตัดสินใจผิด คุณไม่เข้าใจ พวกเขาไม่ยอมให้ฉันไปไหน และถ้ารู้ว่าฉันคุยกับคุณอีกพวกเขาจะฆ่าคุณ เขาก้าวเข้าหา มือที่จับเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย ใครคือพวกเขา ชายคนนั้นใช่ไหม เขาทำร้ายคุณใช่หรือเปล่า เธอกลืนลมหายใจยาว เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ เขาไม่ใช่คนเลวเขาเป็นคนเดียวที่พยายามปกป้องฉัน แต่เขาไม่สามารถปกป้องคุณได้ คำตอบนั้นทำให้เขานิ่งไป ภาพของชายคนนั้นที่มองเขาด้วยสายตาเย็นชา อาจไม่ได้เป็นความเกลียดชังแต่เป็นการเตือนจริงๆ เธอสูดลมหายใจลึก ฉันมาที่นี่เพราะถูกบังคับให้เป็นคนส่งของผิดกฎหมาย พวกเขาใช้ฉันเพราะฉันเป็นคนต่างชาติในสายตานักท่องเที่ยว ไม่มีใครสงสัยว่าฉันทำอะไร ลมทะเลพัดแรงขึ้น เธอก้าวเข้าใกล้เขาจนเขาได้กลิ่นดอกลีลาวดีจางๆจากผมของเธอ กลิ่นที่เคยทำให้เขาหลงไหล ตอนนี้กลับผสมกลิ่นความกลัว แล้วคุณเจอผมได้ยังไงเขาถาม เธอยิ้มเศร้า บังเอิญและโชคร้ายในเวลาเดียวกัน เธอเอื้อมมือแตะใบหน้าเขา ฉันไม่ควรยิ้มให้คุณในวันนั้นไม่ควรให้คุณเข้ามาในชีวิตฉัน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความโทษตัวเอง เขาจับมือเธอไว้ แต่ผมไม่เสียใจที่ได้เจอคุณ แววตาเธอสั่นไหวอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลังโขดหิน ชายคนนั้นปรากฏตัวใบหน้าตึงเครียดกว่าที่เคย พวกมันมาแล้วเขาพูดด้วยเสียงต่ำ แล้วหันไปจ้องตาเขา ถ้าคุณอยากมีชีวิตรอดไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ขยับ ไม่ผมจะไม่ทิ้งเธอไว้ ชายคนนั้นจ้องเขานาน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ คุณคิดว่าการอยู่ตรงนี้จะช่วยเธอได้ มันจะทำให้เธอตายเร็วขึ้นต่างหาก ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์เรือหลายลำก็ดังมาจากทะเลด้านนอก ไฟฉายส่องเป็นลำแสงผ่านผืนน้ำมุ่งตรงมาที่โขดหินที่พวกเขายืนอยู่ เธอหันมาจับมือเขาแน่น ไปเถอะฉันขอร้อง แต่เขายังลังเล แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นจากเรือลำนั้น กระสุนกระทบโขดหินจนเศษหินแตกกระจาย เสียงดังสะท้อนในความมืดทำให้หัวใจเขาเต้นถี่ ชายคนนั้นคว้าข้อมือเธอ เราต้องไปเดี๋ยวนี้ เธอหันมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความรักความเสียใจ และการยอมรับว่าทั้งคู่ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ แล้วเธอก็วิ่งตามชายคนนั้นไปยังเรือที่จอดรออีกฟาก เขาพยายามวิ่งตามแต่เสียงตะโกนจากบนเรือของกลุ่มคนที่ตามล่ามานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาซ่อนตัวหลังโขดหิน หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ และทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเรือของเธอแล่นออกไปในความมืด เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆจางหายเหลือเพียงเสียงคลื่นกระทบหิน เขายืนอยู่คนเดียว ความเงียบกดทับเหมือนทะเลทั้งผืนกำลังถาโถมเข้ามา มือยังคงกำผ้าพันคอของเธอไว้แน่น มันคือสิ่งเดียวที่เหลือจากเธอในตอนนี้ เช้าวันต่อมา เขากลับไปที่รีสอร์ทเพื่อเก็บข้าวของ แต่เมื่อเปิดประตูห้องเขากลับพบซองจดหมายสีขาววางอยู่บนเตียง เขารีบเปิดออก ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็ก ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือของเธอ อย่าตามหาฉันจะไม่ปลอดภัยถ้าคุณยังอยู่ใกล้ รักษาชีวิตตัวเองให้ดี และจงจำฉันในวันที่เรายังยิ้มให้กัน น้ำตาเขาไหลโดยไม่รู้ตัว มือกำกระดาษแน่นราวกับมันคือชีวิตของเธอ แต่ก็รู้ดีว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ยินข่าวจากเธอ เขาเดินออกจากห้อง แสงแดดภายนอกจ้าเกินไปสำหรับสายตาที่พร่าเลือนจากน้ำตา กลิ่นดอกลีลาวดีจากสวนของรีสอร์ทลอยมาแตะจมูก และทำให้หัวใจเขาเจ็บยิ่งกว่าเดิม เขารู้ว่าเรื่องราวนี้จบไม่สวย แต่ก็รู้เช่นกันว่ามันจะอยู่กับเขาตลอดไป เหมือนรอยคลื่นที่แม้จะถูกลบไปจากชายหาด แต่ยังคงก้องอยู่ในเสียงทะเลตลอดกาล หัวใจของเขาเต้นช้าลง แต่กลับรู้สึกหนักขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในอก เขายืนมองคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง ฟองขาวแตกกระจายแล้วถูกดึงกลับสู่ทะเล เหมือนทุกสิ่งกำลังถูกกลืนหายไปจากชีวิตของเขา ในมือของเขายังถือผ้าพันคอสีขาว ลมพัดให้ผืนผ้าสะบัดไหว แต่รอยเปื้อนสีแดงนั้นยังอยู่ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงแสงสุดท้ายสีส้มหม่นที่ไล้ขอบเมฆ ภาพรอยยิ้มของเธอผุดขึ้นมาในหัว รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่าทุกสิ่งในโลกนี้หยุดหมุน แต่ตอนนี้มันกลับเจ็บเหมือนหนามที่ฝังลึก เขาเดินกลับไปที่รีสอร์ท บรรยากาศเงียบกว่าทุกวัน แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็เหมือนจะเบาลง บนเคาน์เตอร์ต้อนรับมีซองจดหมายสีครีมวางอยู่ ชื่อของเขาถูกเขียนไว้ด้วยลายมือที่เขาจำได้ทันที เขารีบเปิดออก ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว บรรทัดแรกเขียนว่า ขอโทษที่ไม่ได้อธิบายทุกอย่าง ตัวอักษรนั้นคมชัด แต่เหมือนมีรอยน้ำตาเลอะบางส่วน เธอเล่าว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้อง ชายแปลกหน้าคือคนที่ตามหาเธอมานาน และการที่เธออยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะพักผ่อน แต่เป็นเพราะเธอกำลังซ่อนตัวจากอดีตอันตราย คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีหัวใจ แต่หัวใจนั้นจะนำคุณไปสู่ความเจ็บปวด ฉันจึงต้องจากไป จดหมายจบลงด้วยประโยคสั้นๆ จงจำฉันในวันที่เรามีรอยยิ้ม เขาพับจดหมายเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ ราวกับจะเก็บความทรงจำนั้นไว้ใกล้หัวใจตลอดไป คืนนั้นเขาออกไปที่ชายหาดอีกครั้ง โคมกระดาษของคนอื่นลอยอยู่ไกลๆเหนือน้ำ แสงไฟสว่างเป็นจุดเล็กๆราวกับดวงดาวที่ตกลงมาในทะเล เขาผูกผ้าพันคอสีขาวกับโคมกระดาษ แล้วจุดไฟด้านในอย่างช้าๆ เปลวไฟสะท้อนในดวงตาเขา อุ่นแต่แฝงด้วยความโศกเศร้า เขาปล่อยให้โคมลอยลอยสูงขึ้น ค่อยๆห่างออกไป จนกลืนไปกับความมืดและสายลมของค่ำคืน หัวใจของเขายังหนัก แต่ในความหนักนั้นมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ เพราะเขารู้ว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งเขาเคยได้รัก และแม้รักครั้งนี้จะจบไม่สวย แต่มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เขาไม่มีวันลืม